สวัสดีค่ะวันนี้นอย นอยรวมนอยบวกนอยเวียดนามนะคะ วันที่สิบสามเดือนสิบนะคะ รูดศูนย์รูดเจ็ดแล้วก็ตารางจับวินได้เลยนะคะ แล้วก็สองตัวส่วนตัวที่ ขีดเส้นใต้นะคะตัวที่ขีดเส้นใต้คือ ตัวที่เน้นนะคะ ตัวที่เน้นเบิ้ลก็จะมีศูนย์ศูนย์เก้าเก้า แล้วก็มีสามตัว ขีดเส้นใต้นะคะแล้วก็ ดอกจันจัดหนัก สองตัวที่ขีดเส้นใต้นี่คือตัวเน้นของเรานะคะ ก็ ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะคะที่เข้ามาดูวันนี้ ค่ะ กดกระดิ่งกดติดตามได้นะคะอันนี้เป็นแนวทางฮานอยทุกนอยนะคะ ฮานอยรวมนอยแล้วก็นอยเวียดนามนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามด้วยแล้วขอขอให้ทุกท่านรวยรวยรวยนะคะ อันนี้